ส่วนภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะในช่วงที่เหลืออยู่ของปีนี้ เราจะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันบ้าง ต้องไปพูดคุยกันค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ ผู้จัดการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เราอยู่กับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ คุณวิกิตคะ คุณวิกิตคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณวิกิตคะดูภาพของตลาดหุ้นไทยนะคะ ช่วงเช้าสามารถปิดเที่ยงในแดนบวกได้ แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายก็เบาบางเหลือเกินนะคะ ประเมินทิศทางของตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็บ่ายนี้ผมคิดว่าตลาดก็น่าจะมีปริมาณการซื้อขายที่บางๆแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตัวของดัชนีเองเนี่ย ก็คงจะมีภาพของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่จำกัดนะครับ ซึ่งเราประเมินในเรื่องของตัวแนวรับระหว่างวันเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดนะครับ ก็คิดว่าในเรื่องของตัวการเคลื่อนไหวบ่ายนี้คงยังไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ
ค่ะ
น่าจะยังไม่ได้มีภาพของการปรับตัวลงแรง แล้วก็ยังไม่ได้มีภาพของการขึ้นแรง เป็นลักษณะของการไซด์เวย์อยู่ในกรอบจำกัด
ค่ะ
ซึ่งปัจจัยที่ต้องติดตามกันในช่วงนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้มีเรื่องอะไรใหม่นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในระยะยาวทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเศรษฐกิจมหภาคที่จะได้รับผลกระทบจากการเมืองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเศรษฐกิจในประเทศเองนะครับ ที่เราต้องรอดูในเรื่องของตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ ในช่วงประมาณไตรมาสแรกของปีหน้า เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เองเนี่ยผมว่าก็คงยังไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่เข้ามากระทบครับ แต่ว่าภาพระยะกลางอย่างที่เรียนครับว่ามันยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการลดสภาพคล่องของทางอเมริกาในช่วงต้นปีหน้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวกลยุทธ์ของภาพระยะกลางนะครับ ก็คงจะแนะนำในเรื่องของการแรลลี่ขึ้นมาของตลาดทุกครั้งเนี่ยจะเป็นโอกาสในการกระชับพอร์ตนะครับ หรือว่ามีลักษณะของการถือเงินสดเพิ่มขึ้น ถ้าหากเรามองกันในเรื่องของการเก็งกำไรในระยะสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
ภายในสัปดาห์นี้จนถึงช่วงต้นปีหรือว่าประมาณครึ่งแรกของเดือนมกราเนี่ยตลาดอาจจะยังไม่ได้มีภาพของการลงแรงครับแต่จะยังมีกรอบของการเก็งกำไรในกรอบจำกัดเพราะว่าปริมาณการซื้อขายเองก็น่าจะยังไม่ได้เยอะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
แนะนำว่าในเรื่องของตัวหุ้นที่แข็งกว่าตลาดนะครับ ในช่วงนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น ในพวกกลุ่มที่อิงกับการส่งออกได้ประโยชน์บาทอ่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัว ก็จะแนะนำไปในด้านของหุ้นที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกทั้งหมดครับ แล้วก็หุ้นที่อิงกับการส่งออกนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่ขึ้นได้ดีกว่าตลาดในช่วงนี้ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือหุ้นที่มีปันผลสูงๆนะครับ กลุ่มนี้เองผมก็คิดว่าน่าจะยังคงแข็งกว่าตลาดครับ และถ้าจะมองในเรื่องของการเลือกเก็งกำไรในช่วงนี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้าเนี่ยก็คงจะแนะนำในหุ้นกลุ่มเหล่านี้ครับ
ค่ะ
หุ้นที่เชื่อมโยงในตอนนี้ที่ผมคิดว่ายังซื้อได้ราคายังถูกนะครับ พี อี ยังต่ำนะครับนะครับ ถ้าอิงกับเศรษฐกิจโลกนะครับ ก็จะมีตัวของ บี เจ ซี เอส ไอ นะครับ พีอีมันก็ยังแค่ประมาณ
ตัวไหนนะคะ ค่ะ
เจ็ดเท่ากว่านะครับและยังมีปันผลอีกประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ค่อนข้าง laggard เนี่ยก็จะมีตัว เค ที บี นะครับถ้ามองกันแล้วเนี่ยก็คิดว่าในเรื่องของตัว พี อี ของตัว เค ที บี มันอยู่แค่ประมาณ เจ็ดเท่าถึงหกเท่าเนี่ยนะครับปันผลอีกประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าจะมองในเรื่องของตัว valuation เนี่ยค่อนข้างถูกนะครับถัดมาก็คงจะเป็นหุ้นปันผลครับในเรื่องของตัวหุ้นที่มีอัตราผลตอบแทนสูงจากเงินปันผลพิเศษที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือตัวของ Asian Insulator หรือว่า เอ ไอ นะครับตรงนี้เองในกำไรพิเศษที่เกิดมาจากการทำ ไอ พี โอ บริษัทลูกจะมีการจ่ายเงินปันผลพิเศษเข้ามาครับซึ่งอัตราผลตอบแทนเงินปันผลตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็จะเป็นทางเลือกครับสำหรับหุ้นที่แนะนำนะครับในในมุมมองที่เราคิดว่า ในเชิงของตัวมูลค่าพื้นฐานยังถูกอยู่นะครับก็คือ พี อี P Book นะครับแล้วก็ยังมีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลด้วยนะครับ
ค่ะ คุณวิกิตคะดูภาพของตลาดหุ้นอีกวันสองวันนี้แนวโน้มน่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ซึมครับซึมในที่นี้ก็คือเป็นลักษณะของ
ค่ะ
sideway ครับ sideway ก็อยู่ในกรอบที่จำกัดครับแต่ว่าก็คงไม่ได้ลงแรงแล้วก็มองในเรื่องของการเก็งกำไรเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นตัวกลางตัวเล็กนะครับแล้วก็หุ้นที่อาจจะมีความหวังในการทำ
ค่ะ
window dressing มากกว่าที่จะขึ้นได้ดีกว่าตลาดครับ
ค่ะ เรายังคาดหวัง Windows Dressing ได้ใช่ไหมคะ ช่วงโค้งสุดท้ายนี้
เอ่อถ้าเป็นจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่เชิงจิตวิทยานะครับเพราะว่าถ้าเรามองกันหุ้นธนาคารพาณิชย์นี่แหละผมว่าน่าจะเป็นเป้าเลยในการทำนะครับเพราะว่าถ้ามองกันก็คือทุกคนคิดเหมือนกันหมดครับว่าราคาหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยมันลงมาค่อนข้างแรงตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วเป็นหุ้นที่กองทุนอยู่แล้วนะครับแต่ละโตก็ลงมากันไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้หลายๆโตก็ลงมาเนี่ยจนระดับ พี อี ค่อนข้างถูกโดยเฉพาะอย่างที่เรียนครับว่ากรุงไทยแบงก์เนี่ยตอนนี้ พี อี มันแค่เจ็ดเท่านะครับปันผลอีกประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ผมไม่คิดว่ากรุงไทยเองเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับและอย่างที่เมื่อวานเนี่ยมี
ค่ะ
analyst meeting ในเรื่องของตัวกรุงไทยผมคิดว่าตลาดก็มีการปรับในเรื่องของตัวคาดการณ์กำไรลงมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเองก็น่าจะมีการสะท้อนข่าวลงไปเยอะครับขณะเดียวกันราคาหุ้นตอนนี้เองก็ปรับ earning ลงมาแล้วก็ พี อี ยังถูกอยู่นะครับแม้จะปรับลงมาก็แนะนำครับว่าในเรื่องของตัวแบงก์เองที่เราจะหวังว่าจะมี window dressing ก็จะแนะนำเป็นตัวของ เค ที บี ครับที่น่าจะขึ้นได้ดีกว่าตลาดในช่วงนี้ครับ
ค่ะ เป็นตัวของ เค ที บี นะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปในกลุ่มของการส่งออกอาหารกันบ้างนะคะ แล้วก็รวมถึงกลุ่มส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ราคาขึ้นมาค่อนข้างจะพักหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้เราไปทยอยลงทุนนี่ความสุ่มเสี่ยงที่จะติดดอยมีสูงไหมคะ
ใช่ครับ
หรือว่ายังสามารถลงทุนได้
ก็ มีความเสี่ยงเหมือนกันครับที่อาจจะซื้อไปแล้วเนี่ยราคาจะขยับขึ้นน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าราคาอาจจะขยับขึ้นน้อยจริงอยู่แต่ว่าก็คงไม่ได้ลงแรงหรอกนะครับในกลุ่มพวกนี้ก็เป็นว่าถ้าเราจะเลือกเนี่ยในกลุ่มพวกนี้ผมแนะนำเป็นหุ้นตัวที่ยังไม่ค่อยขึ้นดีกว่าครับนะฮะอย่างเช่นตัวของ
ค่ะ
ซี เอฟ ที่ส่วนใหญ่แล้วธุรกิจก็คืออิงกับการส่งออกอยู่แล้วแต่ว่าทุกคนก็รู้กันอยู่ว่ามันขาดทุนมาในช่วงเก้าเดือนเพราะว่าในเรื่องของตัวส่วนต่างราคากุ้งเนี่ยนะครับมัน
ค่ะ
มีการซื้อมาในต้นทุนที่สูงแล้วขายไปในราคาที่ต่ำก็เลยขาดทุนนะครับแต่ว่าถ้าผลผลิตในประเทศออกมาจริงในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยผลประกอบการจะพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรได้ครับก็อาจจะแนะนำเป็นเรื่องของตัว ซี เฟส ก็ได้นะครับที่ราคายังไม่ขึ้น
ค่ะ
ถ้าเรามองกันในกลุ่มส่งที่ไม่ได้ส่งออกโดยตรงแต่ว่าอิงกับเศรษฐกิจโลกนะครับตัวที่ยังถูกอยู่ก็มี บี เจ ซี เอส ไอ นะครับก็ต้องบอกว่าถูกมากนะครับในเชิงของตัวกลุ่มที่อิงกับการรับเหมาก่อสร้างงานต่างประเทศเมื่อเทียบกับตัวของ
ค่ะ
เอส ที พี ไอ หรือ ที พี ซี แอล นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่ให้เลือก
ค่ะค่ะ คือที่ ค่ะ ที่ว่าถูกนี่คือดูจากอะไรคะ ดูจาก พี อี หรือดูจากอะไรคะ
ดูจากกำไรเมื่อเทียบกับราคาหุ้นครับก็คือ พี อี นั่นแหละนะครับและยังมีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลอีกต่างหากประมาณ
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าสามารถลงทุนได้สำหรับตัวที่อาจจะยังไม่ได้ค่อยขยับขึ้นส่วนตัวที่ขยับขึ้นแล้วอาจจะมีอัพไซด์จำกัดพอสมควร
ถูกต้องครับ ใช่ครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรช่วงสั้นไปละกันในกลุ่มที่ขึ้นมาแรงก่อนหน้านะครับ
นะคะ ค่ะเป็นเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะ มาดูในกลุ่มของสื่อสารกันบ้างนะคะ
ครับ
กลุ่มสื่อสารราคาก็ซึมๆกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมีมุมมองหุ้นกลุ่มนี้ยังไงคะ
ครับ คือในเชิงของตัวพื้นฐานเนี่ยในหุ้นตัวใหญ่โดยเฉพาะตัวที่ฝรั่งถือนะครับผมเชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานยังไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เป็นเชิงลบมากนักแต่ต้องยอมรับครับว่าฝรั่งเนี่ยมีการซื้อมาตลอดต่อเนื่องในช่วงสามปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขา over own หุ้นเหล่านี้อยู่นะครับมันก็มีโอกาสครับที่เขาจะมีการลดสัดส่วนเงินลงทุนในหุ้นพวกนี้ลงมาซึ่งก็ตอบยากครับว่าจะขายอีกเท่าไหร่นะครับแต่ผมมองว่ามันมีความเสี่ยงขาลงครับหุ้นพวกนี้นะฮะตัวนี้เองก็ต้องบอกว่าพื้นฐานคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเชิงลบมากนักหรอกนะครับเพียงแต่ว่าแรงขายจากต่างชาติเนี่ยค่อนข้างมีนัยยะกับหุ้นพวกนี้ครับก็ระวังไว้หน่อยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มสื่อสารอาจจะยังคงมีความสุ่มเสี่ยงนะคะ จากการขายของต่างชาติ กลุ่มของธนาคารแนะนำเป็นตัวของเคทีบี
ก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าทั้งแบงค์ทั้งสื่อสารทั้งพลังงานคือมีความเสี่ยงจากฝรั่งขายหมดแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามองกันเนี่ยระดับ
นะ ค่ะ ค่ะ
พี อี ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแบงค์ถูกสุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นพลังงานครับแล้วก็กลุ่มสื่อสารก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าระดับราคาหุ้นตอนนี้เมื่อเทียบกับตัวของกำไรที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะถูกปรับประมาณการลงได้อีกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พี อี มันก็ดูเหมือนจะยังไม่ได้ถูกสุดๆนะครับสำหรับในกลุ่มสื่อสารนะครับ
ค่ะ ส่วนกลุ่มรับเหมาล่ะคะ คุณวิกิตคะ บัวหลวงแนะนำยังไงดีคะ เพราะว่าหลังจากที่ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนผ่านทางด้านการเมืองนะคะ ก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นกลุ่มนี้ลงมาค่อนข้างจะเยอะ
ก็แนะนำหลีกเลี่ยงมาเลยครับในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างงานในประเทศแล้วก็งานประมูลภาครัฐอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าอีกนานเลยครับกว่าเราจะมีรัฐบาลที่ที่จะกลับมาอย่างมีเสถียรภาพได้นะครับ
ค่ะ รับเหมาก็อาจจะต้องเลี่ยงๆไปก่อนนะคะ กลุ่มที่เกี่ยวกับการจัดตั้งกองทุน ไอ เอฟ เอฟ ล่ะคะ
เออจริงๆเนี่ยราคาหุ้นพวกนี้มันก็ขึ้นมาเก็งกำไรกันพักหนึ่งแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือราคามันโดน sell after fact ลงมานะครับก็เป็นว่ารอสักหน่อยก็ได้ครับถ้าราคาลงมายืนยืนได้หรือว่าเริ่มนิ่งๆได้เนี่ยในหุ้นอย่างเช่นตัวทูของโรวัตแจ๊สนี่ก็อาจจะเป็นจังหวะของการซื้อเก็งกำไรครั้งหนึ่งแต่ว่าณตอนนี้รอนิดนึงดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ รอนิดนึงนะคะ พรุ่งนี้จะมีการประมูลดิจิตอลทีวีแล้วนะคะ ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมองว่าน่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนด้วยไหมคะ
มองเฉพาะตัวที่ผลิตคอนเทนต์ขายนะครับเช่น Work เช่น อาร์ เอส เอ็น เอ็ม จี นะครับ
ค่ะ
ตัวที่ทำช่องเนี่ยผมคิดว่าค่าโฆษณายังไงก็มีแนวโน้มลงอยู่แล้วแล้วก็ประกอบกับในเรื่องของตัวเงินลงทุนที่จะเพิ่มขึ้นนะครับจากการเข้าไปประมูลช่องตรงนี้นะครับก็น่าจะเน้นในด้านของคนที่ผลิตรายการขายมากกว่าครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังยังสามารถที่จะจับจังหวะในการลงทุนได้ใช่ไหมคะ
อืมถ้ามองเนี่ยผมว่า บี อี ซี เอ็ม คอร์ต คงหวังอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Work เป็น อาร์ เอส เป็น เอ็น เอ็ม จี เนี่ยอาจจะพอ
ค่ะ
trading ได้ครับแต่ก็อย่างที่เรียนครับว่าภาพรวมตลาดนะครับในช่วงต้นปีอาจจะมีความเสี่ยงขาลงครับเพราะฉะนั้นซื้อไปแล้วเนี่ยแม้ว่าราคามันจะ
ค่ะพอ ค่ะ
outperform ก็คือลงน้อยกว่า index แหละนะครับแต่ว่ามันก็ต้องระวังว่าในเรื่องของตัวการที่มันจะกลับขึ้นไปได้แรงๆนี่ก็มีจำกัดครับ
ค่ะ แล้วภาพของตลาดหุ้นไทยในปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มุมมองของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมองยังไงบ้างคะ
เราประเมิน downside หรือว่าความเสี่ยงขาลงอาจจะอยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นระดับเทคนิคที่มองแล้วก็เป็นระดับระดับ
ค่ะ
พี อี ประมาณสักสิบเอ็ดเท่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงต่ำกว่านั้นมีไหมก็มีความเป็นไปได้แต่ผมคิดว่าณระดับตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างถูกทีเดียวนะครับก็ค่อนข้างจะมองว่าถ้าลงมาแถวนั้นค่อยซื้อครับแล้วก็ upside ที่มองในปีหน้าเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
index เรามองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดโดยประมาณก็อิงกับ พี อี สิบห้า เท่าครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะรอจังหวะในการทยอยสะสมหุ้นในช่วงสักประมาณ ต้นปีหน้าครึ่งครึ่งแรกของปีก็ได้นะคะ
ครึ่งแรกของปีครับใช่ครับ
วันสองวันนี้ถ้าหากว่ายังไม่มีจังหวะหุ้นตัวที่ต้องการจะซื้อก็อาจจะรอได้นะคะ
ใช่ครับแต่ถ้ามองก็อย่างที่เรียนครับช่วงนี้หุ้นยังไม่ได้ลงแรงครับก็จะเก็งกำไรระยะสั้นสามารถทำได้ครับ
ค่ะ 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 สุดท้ายอยากจะให้คุณวิกิตแนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์ส่งท้ายปีใหม่กันนิดนึงนะคะ หลายคนอาจจะเบลอๆเลยปีนี้เจอตลาดหุ้นผันผวนมาก
อืม ครับ
ค่ะ
ครับแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าติดตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับหรือว่าติดที่สูงกว่านั้น ควรจะมีการกระชับพอร์ตหุ้นออกมาบ้างนะครับแกะพอร์ตออกมาบ้างตัดขาดทุนออกมาบ้างนะครับเราจะได้ไม่ติดกับดักสภาพคล่องเวลาที่หุ้นตกลงมาเนี่ยเราจะได้มีเงินสดมารอช้อนซื้อคืนหรือถ้าผมผิดหุ้นไม่ตกลงมาเราก็ยังสามารถที่จะซื้อตามหรือว่า follow buy ได้นะครับก็เป็นว่าตอนนี้ถ้าใครท่านไหนที่ติดหุ้นอยู่เยอะนะครับอยู่สูงอย่างเช่นในกลุ่ม property นะครับในกลุ่มอื่นๆก็แล้วแต่จะเป็นจังหวะของการปรับพอร์ตครับทุกครั้งที่มันมีการแรลลี่ขึ้นมานะครับเพื่อถือเงินสดเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณวิกิตมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ มองว่าภาพของตลาดหุ้นไทยนะคะ ในช่วงที่เหลืออยู่อีกไม่กี่วันนั้น อาจจะมีมูลค่าการซื้อขายที่เบาบางลงไป ถ้าหากว่าใครจะรอจังหวะของการซื้อหุ้น ก็สามารถทยอยซื้อได้บ้าง แต่ถ้าหากว่าจะให้ดี ถ้าในมุมของเขามองว่าความเสี่ยงของดัชนีมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะเป็นจังหวะที่ดีของการทยอยตั้งรับหุ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นคงจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันให้ดีด้วยนะคะ หุ้นที่มองว่าน่าจะมีโอกาสในการขยับขึ้นไป แล้วก็น่าจะได้รับอานิสงส์จากแนวโน้มค่าเงินบาทอ่อน เราจะเห็นว่าโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ตอนนี้เกือบๆจะทุกบริษัทหลักทรัพย์นะคะมีการเชียร์หุ้นกลุ่มนี้ เราต้องไปดูค่ะว่าหุ้นกลุ่มนี้ตัวไหนที่ราคามาบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที ยู เอฟ ซี พี เอฟ นะคะก็ต้องไปดูค่ะว่าราคาขึ้นมามากนั้น เราจะติดดอยไหมถ้าหากว่าเราเข้าไป คุณวิกิตบอกว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่ราคาอาจจะขยับขึ้นไปได้อีก แต่ว่าไม่ไกลสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องเลือกค่ะว่าเราจะลงทุนไหมหรือเราจะโยกไปลงทุนหุ้นตัวอื่นที่อาจจะยังมีโอกาสในการขยับขึ้นได้มากกว่านะคะแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุน นี่ก็เป็นภาพของกรอบดัชนีในวันนี้นะคะ ซึ่งช่วงบ่ายนี้คาดหวังค่ะว่าภาพของดัชนีจะยังทรงตัวอยู่ในแดนบวกนะคะแต่ว่ากรอบของการขยับขึ้นก็อาจจะไม่แรงมากนัก ในขณะที่มูลค่าการซื้อขายก็อาจจะยังคงเบาบางอยู่นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามบทสัมภาษณ์ของ ภาคเอกชนนะคะโดยเฉพาะ ซี อี โอ นะคะแต่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ท่านไหนเดี๋ยวกลับมาดูพร้อมๆกันในช่วงหน้าค่ะ